ชาวลัคนาราศีกุม นะครับดวงชะตาของท่านในเดือน ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกหก นะครับต้องบอกว่าผมพิจารณาดูจากรอบวงโคจรต่างๆของดวงดาวไม่ว่าจะเป็น ดาวพฤหัสที่โยกหน้าลัคนาของท่านอยู่ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของท่านอยู่ นะ ล้วนแล้วแต่ นะครับเป็นสิ่งที่ ส่งผลดีในเรื่องการเงินในเรื่องรายรับนะครับหรือ คุณคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆก็ล้วนแล้วแต่ เป็นไปในทิศทางที่ดีในทิศทางที่เหมาะที่ควร ผมมองเห็นง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคนั้น ดาวพฤหัสก็มาจากเรือนการเงินและก็เรือนลาภ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสจะมีเงินที่เข้ามาโดยที่คุณเองไม่ได้คาดหวังไว้ตลอดเวลา หนึ่งถึงห้า ธันวาคมเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองก็มีความแฮปปี้ มีความสบายใจหยิบจับอะไรก็ดูเหมือนกับเข้าไม้เข้ามือไปหมด แล้วก็เป็นช่วงที่เนื้อหอมไม่เบาเหมือนกันชาวลัคนาราศีกุม นะนะครับต้องบอกว่าเนื้อหอมไม่เบา หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นมีการทำงานที่ต้องอาศัยโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะเยอะ ใครที่คิดจะทำธุรกิจออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ สอนออนไลน์ หรือจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง ยี่สิบ ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้น แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมอีกนั่นเองนะครับที่ เหมือนกับลู่ทางหรือโอกาสต่างๆในเรื่องการเงินเนี่ยมันเข้ามาได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างหนึ่งที่มองเห็นได้เลยคือโชคลาภจากคนใกล้ตัว จะหมายถึงคู่ครองคนรักสามีภรรยาอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่จะดึงดูดสิ่งที่เป็นโชคดีและการเงินที่ดีมาให้ ยี่สิบหก จนถึงยี่เอ่อโทษนะครับยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้า ช่วงนั้นการเงินยิ่งดี จะมีอินคัมมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามามีโอกาสรับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆไม่น้อย แล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นก็ยังดีอยู่แต่ก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจุกจิกหงุดหงิดนิดหนึ่งในช่วงปลายปลายปี อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีกุมผมย้ำว่าในเดือนธันวาคมเป็นเดือนแห่งความโชคดีในเรื่องการเงินของคุณ คุณจะหยิบจับจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มันเป็นช่องทางที่เปิดกว้างให้สำหรับคุณ นี่ยังไม่รวมเงินพิเศษที่คุณจะได้รับอยู่ตลอดเวลานะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสเป็นราชาโชคแล้วก็เล็งอยู่กับดาวศุกร์ นะเล็งอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์สินไอ้พฤหัสกับศุกร์เนี่ยเขาเรียกคู่ทรัพย์สิน ฉะนั้นอย่าได้แปลกใจว่าเดี๋ยวมันจะมีเงินเข้ามาจากตรงนู้นตรงนี้อะไรของมันก็ไม่รู้ได้อยู่เรื่อยๆไปสังเกตดูให้ดีเถอะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนธันวาคมเป็นช่วงช่วงที่เนื้อหอมไม่น้อย มีใครอยากจะมารู้จักมีใครอยากจะมาพูดคุยมีใครอยากจะมามีไมตรีที่ดีกับคุณ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับที่ดาวศุกร์นั้นไปตีโกณร่วมธาตุลมแต่ดันไปตีโกณกับดาวเสาร์ฉะนั้นไอ้ศุกร์กับเสาร์นี่มันไม่ค่อยถูกกัน ก็ใครเข้ามาก็ลองดูให้ดีดูให้รอบคอบมีโอกาสจะมาเจอกันจากโซเชียลมีเดียนั่นแหละแต่ก็ขอให้ดูให้ดีดูให้รอบคอบแล้วกันเพราะว่าศุกร์กับเสาร์ลึกๆมันก็เป็นเสี้ยนศัตรูกัน แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นนี้บอกไว้ก่อนว่ามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามดีมากนะครับ นะแล้วก็ถ้าเป็นคนโสดก็มีโอกาสจะมีคนมารู้จักเจอเจออยากจะมาผูกมิตรด้วยอยากจะมา พูดคุยพยายามหาจังหวะหาช่องทางมาคุยกับเรา นี่แหละครับและถ้าเกิดคุณเป็นชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นเพศชายโอ้โหเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แรงดึงดูดสาวๆได้ดีมากๆเป็นพิเศษเลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นกลุ่มผู้หญิงก็เหมือนกัน มีคนอยากจะมาผูกมิตรอยากจะมามีไมตรีที่ดีกับเราอยู่นะครับ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วดาวอาทิตย์ได้โคจรเข้าเรือนเขาเรียกเข้าเรือนของคู่มิตรเรือนพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาแปลความหมายได้ว่าคู่ครองจะให้โชคให้ลาภอย่างดีนะอยู่ในเรือนลาภะด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหคู่ครองจะนำโชคนำลาภมาให้แน่ๆ นะครับมีโอกาสได้เงินได้อะไรต่างๆจากคนรักคู่ครองของคุณ นะแต่ว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสไปโยกหน้าลัคนาราศีกุมก็แปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นโชคดีทั้งการเงินและโอกาสต่างๆและดาวพฤหัสก็ไปเล็งกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่ทรัพย์สินที่บอกไม่ผิดหรอกคือคู่ครองจะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้ แต่อีกในหนึ่งก็จะหมายความว่าคุณกับคู่ของคุณคู่ของคุณอาจต้องเดินทางบ่อยก็ได้มีความหมายแบบนี้นะครับ แต่ภาพโดยรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุม ผมย้ำเลยนะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนของคู่มิตร แล้วก็ไอ้ดาวคู่มิตรก็คือดาวพฤหัสไปเป็นราชาโชคนะฮะโยกหน้าลัคนาราศีกุมอยู่แล้วก็เล็งไปยังดาวศุกร์ ไม่ว่าจะดูในแง่มุมไหนก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีคู่ครองนำโชคดีนำเงินนำทองโชคลาภมาให้อย่างแน่นอนนะครับ